ไวยากรณ์
이, 가.
ไวยากรณ์อีคาเป็นตัวชี้ประธานในภาษาเกาหลีใช้เน้นว่าใครหรืออะไรเป็นประธานของประโยค รูปแบบการใช้ อีใช้กับคำนามที่มีตัวสะกดเช่น
책, 책이.
คา ใช้กับคำนามที่ไม่มีตัวสะกดเช่น
학교, 학교가. 하늘이 파래요.
ท้องฟ้าสีฟ้า
고양이가 귀여워요.
แมวน่ารัก
책이 많아요.
หนังสือเยอะ
물이 차가워요.
น้ำเย็น
강아지가 밖에 있어요.
ลูกสุนัขอยู่ข้างนอก
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ